สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องแฝดบอมยูแต่มื้อนี้เรามีตากล้องเนาะก็คืออ้ายคำพีของเรา <laughs> มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูก็สิคึกคักหน่อยนึงเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นงานบุญบ้านของเฮามื้ออื่นจะเป็นบุญ มื้อนี้เราต้องกะเกียมเครื่องเพื่อสิมากะเกียมเพื่อสิไปเฮ็ดบุญบ้านมื้ออื่น แต่ว่าบางเฮือนก็บ่เฮ็ดบางเฮือนก็เฮ็ดเนาะเพราะว่าเป็นบุญน้อยๆที่เพิ่นจัดขึ้นมาเป็นตามประเพณี เพิ่นบ่อยากเฮ็ดใหญ่เพราะว่ายังมีโควิดอยู่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดน้อยๆค่าไผก็อยากบางคนก็เฮ็ดบางคนก็บ่เฮ็ดตามแต่เฮือนผู้นึงสิเฮ็ดเนาะตอนนี้เราก็สิมาเริ่มเฮ็ดข้าวต้มตามที่ฮีตของของเฮามีมาแต่ดึกดำบรรพ์บุญบ้านก็ต้องมีข้าวต้มเนาะค่ะแล้วก็เลยว่าสิมาเฮ็ดข้าวต้มมื้อนี้น่ะข้าวต้มของเฮาก็มาเบิ่งเนาะว่าสิแม่นข้าวต้มหยังตอนนี้น้องยูฮักก็เลิกโรงเรียนมาเพราะว่าอีแม่เฮ็ดเครื่องข้าวต้มหั้นน่ะได้ไปครึ่งนึงแล้วเนาะน้องยูก็เลยว่ามาเฮ็ดช่วยเพิ่นน้อยนึงตอนนี้หาก็เลิกโรงเรียนมาเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเครื่องเฮาสิเฮ็ดข้าวต้มเลย
เอ้ไอ้บ่ฮู้
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็สิฮกๆหน่อยนึงเฮือนครัวของเฮามือช่วยของเฮาก็คือ มือครัวช่วยอีแม่มื้อนี้แม่นอ้ายคัมภีร์เนาะช่วยเพิ่นแต่ตอนนี้อีพ่อแก่น้ำมามื้อนี้อืมเฮาก็สิเอาน้ำลง เพราะว่าเขาก็ต้องเหาะเหาะอันอย่างมาแล้วมื้ออื่นท่านพอให้มันได้ครบหมดทุกอันเนาะทุกคน บุญน้องอยู่ท่านอยู่เฮือนมีแต่สามหลังหนึ่งหลังสองหลังและสามหลังเฮ็ดอยู่นี่เนาะมีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นสิซ้ำใดน้องอยู่อยู่นอกทางเนาะถ้าได้เข้าไปแล้วน้องอยู่จะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่วัดหันเพิ่นก็สิเข้าไปวัดหลายเติบละตอนนี้เราขึ้นมาถึงที่เพื่อมาเบิ่งเครื่องที่เราสิเฮ็ดข้าวต้มแม่มื้อนี้แม่สิเฮ็ดข้าวต้มอันเด้อแม่
ข้าวต้มหมู
นี่เนาะมื้อนี้เราสิเฮ็ดข้าวต้มหมูโอ้น้องอยู่
เนื้อหมู
สิได้กินสะเจอแล้วบัดนี้น้องอยู่อยากกินเนื้อหมูเอาแท้ว่าบัดนี้แม่อำเฮ็ดเครื่องข้าวต้มนี่อีแม่ก็คั่นแล้วประมาณนี้เนาะน้องอยู่มาบ่ทันตอนที่เพิ่นห่อเครื่องก็สิมีหยังแด่แม่เฮ็ดข้าวต้มหมูนี่
คือเพิ่นนี่เพิ่นเริ่มเข้าไปหมดแล้วว่ากัน
พริกไทย
พริกไทย
บอก
ยังเอ็ดกันอีกว่า
โอเคกันเข้าไปหมดแล้ววะ
พริกไทยละอันเด้อ
เอาเข้าวัดมาละอันนี้อันนี้แล้วก็
พริกไทยละอันเด้อแม่ฟังทางนี้
นี่แล้วก็
หัวผักบัว
ไปเบ้าเฮ้ยกระดาษพันให้เราเราเราเป็นผู้เบ้าเราเป็นผู้บาเรา
หัวผักบัว
แล้วเราเอาไปเองบอก
พริกไทยหัวผักบัวเกลือแป้งนัวซื้อซีนหมู
เสือซีนหมูนี่เนาะก็สิออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้
ฮะ
อันนี้จะเป็นยังเป็นเม็ดข้าวสารอยู่เด้อมาละมาเฮอในละยังเป็นเม็ดข้าวสารอยู่
เฮ้ย เพื่อทำ
อันนี้จะเป็นตองของเฮาที่เฮาแม่ตากแดดไว้แล้วเนาะ
บอมเอามาแล้วแม่เอาทั้งกล้องขนาดมาน่ะ
แม่ไปนึ่งก่อนว่าแม่หรือว่าห่อเลยแม่ห่อเลยเอาบ่แม่นข้าวต้มแบบนั้นว่ะข้าวต้มแบบนั้น
เอา เอาต้มต้มเอาอ่ะต้มโซไฟน่ะต้มน้ำอ่ะต้มสน้ำอ่ะ
เออข้าวต้มอันนี้ต้มเอาว่ะ
อืม
ต้มซะน้ำเฮาคือว่านึ่งเอาเออหาแต่หูเฮาก็สิห่อเลยเนาะเพราะว่าเริ่มการห่อตอนนี้ถ้าแม่อำคนแล้วน้อยนึงเฮาก็สิเริ่มห่อข้าวต้มหมูนี่เฮาขาดบ่ได้ก็คือต้องเสิร์ฟหัวผักใบผักบัวหัวผักบัวมีทั้งหัวทั้งมีทั้งหัว
หัวมันก็ใส่
มีทั้งใบนี่อันนี้ก็คือมือซ้ายหากมา
โอ้ยมาแต่โดน
<laughs> มาได้โดนจะได้เอาน้ำมันใส่แด่หน่อยหนึ่งน้ำมันนี่จะ
บ่ย่านมันบ่มันละมาเอาใส่อีก
ยันบ่มัน
น้ำมันคั่วนี่เนี่ย
น้ำมันคั่วซีนหมูนี่นะ
น้ำมันคั่วชิ้นหมูอีกว่ะ
น้ำมันคั่วสิ
ใส่แล้วก็
นี่เสร็จแล้วพอก่อนพอก่อน
เกือบหมดปุกแล้วบ่พอกัน
พอก่อนพอก่อนจนหมดปุกแล้วจึงพอ
น้ำข้าวหลายเด้บุญบ้าน
ส่วนอีพ่อของเฮากะ
จักตอก
จักขี้ตอกเพื่อสิเอามามัดข้าวต้มนี่เนาะบุญบ้านปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
บุญบ้านของเฮา เออแม่น
สอง
บ่สามปีแล้วก็เฮาจึงได้เอ็ดปีกายบ่ได้เอ็ดก็
อืมปีกายก็สูตรบ้าน ปีนี้ก็สูตรบ้านคือกัน
อืม
แต่ว่าเฮือนพะเฮือนใดอยากเฮ็ดหั้นน่ะก็เฮ็ดได้เพิ่นว่า แต่ว่า
เฮ็ดไว้ตอนรับแขกเนาะบางทีเฮาบ่ฮู้ว่าแขกสิมา
อ่าแม่น แม่นสามสี่ปีนี้ละบ่มีวงดนตรี แต่ละปีจะมีวงดนตรี ปีนี้จะบ่มีอีกละ <laughs> เพิ่นสูตรบ้านซื่อๆเนาะทุกคน สูตรเพื่อเนี่ยเพื่ออีแม่เว้าบ่ฮู้สิเว้า <laughs> สักขี้ตอก
พอเซื้อเข้มก่อนเนาะ
ให้อยู่ดีมีแหงเนาะไอ้เด็กให้ของ
อ้าวบ่ฮู้สิเว้า
หัวให้ของ
ไม่รู้
ซื้อ
นี่จักใบไหม
เฮาก็สิมีกันแบบนี้ไปวัดเนาะเพิ่นให้เฮือนหนึ่งสองกันอันนี้ก็คือกันกันเงินกับกันเฮ้ยกันทองกันเงินอันนี้เฮาก็สิหนีบเงินแล้วเอาไป
แม่
ให้เพิ่นสูดอยู่วัด
นี่จักใบ
กันหนึ่งห้าพันหนีบนั่นตี้หนีบซนเอาตี้
กันหนึ่งอะเดี๋ยวห้าพัน
เออ
ห้าพันกีบ
เออ
เอาคนนี้นี่เป็นเส้นแนวระบายเลย
อีจะบ่เข้าใจว่าสายหนึ่งห้าพันกีบว่ะแม่เอ็ดเป็นสายว่ะแม่
ใส่หนึ่งห้าของกีบมันอยู่
เอาบอก
ฝืนนี่ตักเขาเท่าไหร่
เอที่สิบ่ล่ะ
บ่ฮู้
เท่าไหร่น่ะเรียกเลยเอาไป
<laughs> น่าจะ เอ้ยบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วมานี่เอาด้านนี้เอาด้านนี้มาต่อซะด้านนี้ให้มันเฉลี่ยงกัน
นี่จากโมงเลยเนี่ย
นี่เราเดือก็ได้ปะ
มาหาเช็ดไหมเออนี่เสื้อใบโพเลยวะสำนักถามเงินหั่นนะกับนี่ใบโพ นี่เราก็สิได้ประมาณนี้เนาะได้ไอ้หนึ่งลงมาละนี่ประมาณนึง
สีมือล้วน
เยอะเมื่อกี้นี่บ่เห็นไปหาแม่กับแม่หรอบ่ <laughs> มีมือซื้ออีก ได้ไปคนละด้านละ
ๆเอ๊ะด้านเดียว
นี่ เออเขาคือว่าเน็บมืดอันนี้เป็นกันอันเป็นดอกเบอร์ซื่อๆเนาะ ได้ละสองใบ เพิ่นให้เพิ่นให้เหือนหนึ่งสองอันจะเป็นอันกันเนาะอันนี้เขาเอิ้นกันกันเงินกับกันคำ แล้วก็เอา เอาเขาเอิ้นว่าเทียนมาเขียนหัวเขียนซอกแล้วก็ไปสุดรดน้ำต่อเหือนหนึ่ง น้องบอมของเฮาก็เสร็จตอง
เลือดละบอเนาะพี่ต่อ
บ่ฮู้แหละโอ้เลือดแล้ว
อือฮึ
บอที่จักใหม่
อืม เราจะเอามาตอกอันนี้อีเมเอ็ดได้อันนึงแล้วเนาะมันจะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนนี่
ข้าวนี่คือข้าวต้มหมู
อันนี้ อันนี้จะเป็นข้าวต้มมัดหมู
เบิ่งสิเสียงเงียบเบิ่ง
เนาะน้องบอมสิห่อให้เบิ่ง โดดโดดปิ้วมาเลย
จังเดียววะเพิ่นเสิร์ฟเบอร์เดียวเนาะ
ซองตี ซองเวลาซื้อซองเบิกเวลาอันเวลากินดิ
เวลาต้ม
บ่เวลาต้มมันจึงบ่เข้าเนื้อ เอ้ยเวลาต้มแล้วมันจึงบ่สอดเข้าใน
นั่งไว้หนุ่มฮอต อันนั้น
นั่งเถอะ
นั่งตู้นี่นั่งในเฮือนนั่นแล้วก็แล้ว
แขกเยอะ
แขกเยอะสามคนเฮากิน
แขกเยอะ เฮาก็
แม่ยองเสื้อซองอันวะแม่ อืม
นี่ เอาหอมใส่แดง
ยองเสื้อซองอันวะเสื้อบตองซองอันวะ
เอาเอาแล้วเอาตะวัน
อืม
ใส่ใหญ่ๆ
เอา
เขาเจ้าเอ็ดอันใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
เอาดีๆได้บ่
แบบเดียวเนาะ
เอาดีๆได้บ่ ฟาดวันสุดท้ายมาเอ่อเบ่งเออลืออยู่
แซ่บ บ่เบ่งติ
อืมมาเบิ่งข้าวต้มน้องบอม หน้าตาจะออกมาขี้ไล่เหมือนน้องบอมเป๊ะๆ
โย พูดมากเลย โอ้
ฝนตกจ้า
อ่าเฮาก็บ่เคยห่อจักเทื่อเนาะอันข้าวต้มนี่เนาะ <laughs>
ข้าวต้มมัดหมูบ่เคยห่อจักเทื่อเลย ใหญ่พุตีบอม
เห็นบ่เขาเจ้าเฮ็ดอันเฮาเอามากินหั่น ก็บ่ใหญ่
เฮ็ดคืออันเขาเจ้า ห้องอีแม่แล้วบ่เห็นเป็นอย่างนั้นก็บอกมึง <laughs> อันนี้มึงเคยกระต้มบ่แม่นกระต้มมัดก็บอกว่าอีแม่แล้วเป็นแนวนี้
เออ อีเมลละพับแล้วสิเลยนี่
จักเละมึงหน้าตาก็คือออกมางามๆซะมึงก็มึงเลยก็เลยอยากว่า
กูไปจีบนี่
โอ้
แบบนี้เลยสูงหกแต่ห้าสองเตะ
ได้ละหานีบหานีบก็ต้องแม่นซากเขาเบื่อเอาได้นีบไว้ก่อนสิเป็นมัดหนึ่งได้
มันลำบากมากเลยเฉพาะเขาเจ้าจึงเอ็ดเขาเจ้าจึงขายมัดหนึ่งห้าพันเนาะแบบนี้ต้องใหญ่โพด
แนวตัวหักจีกเองบ่แม่นเขาจีก
ปีนี้มีคนเฮ็ดข้าวต้มหมู่หลายเนาะปลากองก็เฮ็ด
แม่นเพิ่น แม่นว่า
เห็นเพิ่นต้ม
ไปไปสิเดี๋ยวจึงเห็นเพิ่นตรง
ไปเฮือนหั้นแหละ
ไปเฮือนเพิ่น
ไปเฮือนเฮาหั้นนะมันติดยางเหรอนั่น
<laughs>
นี่เนาะ
อุว่ามันคือบ่เป็น <laughs> ฮู้แม่มันเบิ่งเบิ่งเบิ่งของน้องบอมกับเบิ่งของอีเมนี่ของอีเมคือติดกันแบบนี้แบบเป๊ะๆซะของอีเมเอ๊ะจังได๋บ่
อย่าด้วยของผู้ใดกินของเฮาถือว่าถูกดี <laughs> ฟ้าวแล้วจึงมาวิเฮ็ดกัน
<laughs> เอ้าเพิ่นเพิ่นเขียนสองบาทเพิ่นก็อันก็ยังเหลือมึงมึงตัวเขียนละบาทสองบาทนึงก็ยังตรงไหนเอาเอาเอา <laughs> รับประกันข้าวต้มน้องบอมมัดนี้บ่เป็นจะกินแน่นอนพอเดี๋ยวได้กินนี่สิสุกง่ายสุด
ย่านแต่มันเข้าหั้นนะย่านแต่น้ำมันเข้าเวลาเราไปต้มนะเดี๋ยวจะมาวีเฮสกันหน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาวีเฮสกันหน่อย <laughs> อันนี้ของอีแม่ นี่แล้วก็นี่ของอีแม่ส่วนนี้คือของเรา <laughs> แล้วก็นี่นี่ก็สิประมาณนี้เนาะแตกต่างกันหน่อยนึง
<laughs> ของอีแม่คือมัดเดียวของมึงรู้สึกออกแยกได้เลยว่าสองมัดเลย
เออ เนาะมาเบิ่งเห็นไหมเห็นไหม
นี่นี่นี่ของน้องบอมกับของอีแม่ให้ก็ว่าอะเด้ออันนี้เสื้อสีอันเป็นตะบึ้งอยู่อันนี้เดี๋ยวห่อก็สิห่อห่อช่วยน้องบอมก่อนเนาะ
นี่เนาะทุกคนเฮาก็ห่อได้อันอันนี้เป็นตัวอีอันนี้เป็นของอีแม่แล้วก็อันนี้เป็นของน้องบอมกับน้องยูน้องกับเอื้อย
<laughs> บ่ได้ห่อนำจากบ้านก็ว่าเนาะ
น้องกับเอื้อย
บึ้งน้องกับเอื้อย <laughs> ไอ้ใหญ่ไอ้น้อย
อันนี้คือน้องยูอันนี้คือน้องบอม เฮงห่ออะไรเฮงตลกกว่านี้เขาก็สิกินอยู่อะท่านไหม
โอ้
แตกต่างกันมากโมโหเนาะอีแม่เพิ่นห่อไปเบิ่งเลียวเบิ่งเมื่อกี้นี้เซ็ตตอกอยู่แล้วเพิ่นเลียวเบิ่ง เพิ่นบอกว่าห่อแบบนี้ห่อแบบนี้อืออืออือเซ็ตตอกอืออืออือเพิ่นห่อแล้วก็งามเนาะมาโตมาห่อแล้วเป็นจังซี่ เอ็ดเป็นเอ็ดจอมสิดอกเอ็ดจอมมึงก่อนบัดนี้
ตอนนี้เราก็แล้วแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็สิเอาไปวัดเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดเนาะว่าสิเป็นจั่งใดตอนนี้แม่อำเพิ่นสิเอากันนี่ไปเข้าวัด ต้องใส่ผ้า <laughs> ผ้าเบี่ยงอีแม่ <laughs> อันนี้จะเป็นผ้าเบี่ยงผู้เฒ่าก็คือเนาะ บ่แม่นผ้าเบี่ยงวัยรุ่นเด้อผ้าเบี่ยงผู้เฒ่าก็คือเด้อ ได้สองอันแล้วเหียบห้อยเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่วัดเด้อต่อบางทีน้องอยู่บ่ได้อาจไปไปเนาะจะให้ไอพีเป็นคนถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศอยู่วัดเนาะ
เป็นคุณแม่เอากันเข้าวัด กำลังเอากันเข้าวัดเนาะทุกคน กับคุณแม่เอากันเข้าวัดเนาะ มื้อนี้ก็เป็นตากล้องให้น้องแฝด บรรยากาศที่วัด
มาเข้ามาเนาะมาเนาะ
เป็นกำลังที่สูดกันเนาะ
ตั้งใจไหว้พระรับศีลเด้อ อ่ะไอ้ทุกข์ใจเกียรติเด้อไหว้พระรับศีลเด้อ ตั้งอกตั้งใจเลย
เอา
ทำบุญทำทานเลย เออเอา อันตั้งฟังก็ได้หูยินนั่นแหละเนาะอันว่าบ่ตั้งฟังก็บ่หูยินนั่นแหละ เออ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของครูบากับยาพอไว้เนาะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสัพเพกาเมจารุเปกิเลสิการัตเตกันตาลิเต
ที่สูตร เดี๋ยว สิพาไปเบิ่ง รอบๆเลยเนาะ
มาเนสเกเต อาคาเมจโลนาคาลนิเกงวตุมิเกเตภูมิจยันตุเทวาสารทาลวิสเมยะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุปัสสะมายังพันเตวิสุวิสุลักขณทายังสลเดนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปีมายังพันเต วิสุวิสุลักขณทายังสลเดนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปีมายังพันเต
โอเคทุกคนตอนนี้เฮากา
เอาเข้ามาดู
ห่อข้าวต้มแล้วเนาะสำหรับ
มาถามของที่ตกกันอยู่
น้องบอมห่อผู้เดียวกับน้องใต้ถ้าน้องใต้บ่มาช่วยนี่ก็บ่แล้วซ้ำนาน <laughs> แล้วก็เมลามาห่อช่วยเนาะแล้วก็เพิ่นได้เมื่อแล้วเมลาเฮาก็ห่อแล้วแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ คันเพิ่นบ่มาบอกน้องบอมก็คือสิเป็นตัวอึ้งอยู่นั่นนะ <laughs>
เขาเปลี่ยนวิธีใหม่อันนี้เขาจะมัดเอาเพิ่นมาเพิ่นมาบอกว่าอันวิธีนั้นต้มน้ำซุปต้มสองมือก็ไม่ได้กิน
มัดฮะ
ฮะ
มัดซองอันติดกันเด้
เด้ มัดซอกมัดฝาแฝดแล้ววันนี้เนาะเปลี่ยนมัดเอ็ดขี้
เดี๋ยวเราสิเก็บใส่หม้อแล้วก็ไปนึ่งเลยเนาะตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้เราก็เอามานึ่งแล้วเนาะแต่ว่าค้ำไปน้อยหนึ่ง
เพิ่นละ
กล้องคือไอ้กลับมาให้
บ่น้อยแล้วเนาะทุกคน
ค้ำค้ำละ
คำเลยคำละเติบแล้วบ่น้อยละสี่โมงตอนเช้าทุกคนได้กิน
เนาะตอนนี้น้องบอมก็สิจัดนึ่งแบบนี้เลยเนาะเฮาสิต้มเอาเฮาบ่นึ่งเฮาสิต้มเอา
เราจะถอกน้ำใส่
ปลา
อันนี้บ่ต่างกับเขาอุ้ยตายฮะ
นี่มากองตัวเองบอก
บอก
โอ้อยู่เหือด
นี่
อันนี้บ่ต่างอย่างกับอัน
ปะอยู่หลังตู้เย็น
ข้าวต้มที่อันเอ้ย
ตัวบ่มีบ่มาให้แม่
เอื้อยอัน
เอ้ยจุก
มันมันจะเป็นแบบข้าวต้มที่เอ้ยตุกเอามาเฮ้ออะไรเนาะทุกคน
อืม
ต่างต่างแต่ว่าเราจะเป็นเอ็ดมัดน้อย
แต่ตัวนั้นตัวใหญ่ ตัวนั้นตัวใหญ่
แม่นอ๋อไอ้ตัวนี้มัดน้อย
บางเทื่อกระตั้งก็
อืมต่าง
อีแม่ว่าอีแม่ก็บ่เคยกินข้าวต้มแนวนั้น
มัดยืดดิ เดี๋ยวเราสุกแล้วเราสิแกะให้ทุกคนได้ซีมว่าสิต่างหรือบ่ต่างบัดนี้
เห็นปะ
จนตั้งกันจนละ
นี่ก็คือซี่มือของ คัมภีร์เนาะ
ป้ามาล้างมือ
คัมภีร์เป็นคนเฮ็ด
ขี้มือแท้อันนี้น่ะก็เป็นฝีมือ
คนเฮ็ดเนาะข้าวต้มมานี่
โอ้ยอยากเลยนี่
น้องแฝดบ่ฮู้เฮ็ดเนาะอันนี้คัมภีร์เป็นคนเฮ็ดเลย
โอ้ยเนาะ คนเบิ่งมานี่ก็คือสิฮู้แล้วผู้ใดเอ็ดก่อน
รับประกันว่าแซ่บฝีมือคัมภีร์เฮ็ด
ขี้มือเค็มขนาดแล้ว
แซ่บแท้ๆ
เอาน้ำมาทอกซื้อกันอย่างล้างมือใส่
เดี๋ยว
เราจะได้เอาน้ำใส่เนาะทุกคน
เอาฟ้าหม้อมาอัด
บ่มีความรู้
พอละน้ำ
ไปไป
เราจะได้เอาน้ำใส่แล้วเราก็จะ
มันบ่มีฟ้าหม้อใช่บ่
บ่ฮู้เรื่องนี้ก็
จะเที่ยงซื้อประมาณ สามสี่ เทื่อพุ่นเลยเนาะให้มันจนได้สุกพุ่น เดี๋ยวเราก็สิมาต้มประมาณสอดแจ้งพุ่นแหละจึงสิได้กิน นี่ทุกคน นี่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 อันนี้เป็นอย่างทุกคน
หลังจากที่เราต้มข้าวต้มแล้วเราก็มาลวกข้าวปุ้นไว้มื้ออื่นตอนเช้า
แม่นลวกขนมจีน
ขนมจีน
อันนี้เขาจะเอ็ดเป็นจี้เป็นจี้เป็นหัวเนาะเอ็ดแล้วเมื่อกี้นี้เฮาบ่ได้มาเฮ็ด
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นหัวบ่นี่
เฮา เฮาบ่ได้มาเฮ็ดอันตอนอันเฮาบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะตอนเฮาเฮ็ดหัวเนาะตลกสุดๆเลย <laughs> เฮงกว่าเฮ็ดข้าวต้มอีก <laughs> นะอันนี้เฮาก็เฮ็ดหัวแล้วเนาะเฮาสิ มื้อ เดี๋ยวทุกคนรอติดตามเบิ่งเด้อว่ามื้ออื่นนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูอีหยังแด่ต้อนรับแขก
มื้ออื่น ตอนรับแขกจะมาเฮือน
ในบุญบ้านของพวกเฮา เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้าวต้มกันเลยว่าจะเป็นจั่งใดตอนนี้
อ่ะ แม่น แขกก็บ่หลายปานใดเนาะทุกคน เพราะว่าบอมกับอยู่ก็บ่ได้สวนเนาะ เพราะมันบ่แม่นบุญบ้านใหญ่บุญบ้านอันหยังอลังการปานใดเพราะว่าเพิ่นสูตรบ้านบางเฮือนก็เฮ็ดบางเฮือนก็บ่เฮ็ดแบบนี้ซื่อๆเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบให้อ่าหมู่บ้านอยู่ดีมีแรงซื่อๆไปเดี๋ยวเราก็สิย่ออันนี้ย่อเข้าไปไว้นั่นเนาะนี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาเบิ่งข้าวต้มของเราตอนที่แรกเราต้มอยู่นอกนู้นแต่ว่าไฟมันบ่เป็นใจเราก็เลยเอาเข้ามาต้มอยู่ในนี่สีหน้าของมันก็สิประมาณนี้อืมต้มมานี่เราต้มตอนเจ็ดโมงนี่ประมาณสิบเท่าไหร่ละอยู่
สิบโมงแล้ว
มันไกลแล้วสิบโมง
บ่แม่นเจ็ดโมงก็ต้มไปตอนหกโมงเออ
แม่แม่น
ตอนแปดโมง
นี่เนาะอันนี้ก็คือสีหน้าของข้าวต้มนั่นเองป้าที่โตถ้วยมีบ่อยากใส่ใส่ฝาหม้อ <laughs> เอ้า
กินข้าวอิ่มกันยังสิอยากกินข้าวต้มอีกนะความแซ่บมันยังเนาะแต่ก็อยากกินความอยากกิน
อ๋อที่โตโอ้โห
โอ้ฮ้อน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 คันว่าอายจุบมือ นี่เนาะหน้าตาจะประมาณนี้
ป้าสีหน้าของมันหน้าตา
อืม
อืมอันนี้คือข้าวต้มหมูสดๆเลย
ยังอยู่ ยังอยู่สิมากิน
อ๋ออยู่
ครับคือว่า
เป็นยังไงอยู่พอแล้วที่บ่ยำกลืนก่อนไหม
บ่ได้อันหอมพริกไทยนี่มันก็พอดีแซ่บ
อืมเป็นออกเรื่องๆเนาะมันบ่
นั่นนั่น
เนาะอัน
มันแซ่บทุกคนแซ่บมากกินแล้วติดใจกินกินข้าวอิ่มให้อิ่มว่ายังกินอีกนะข้าวต้ม
เฮาเฮาจะบ่ขายแพงเนาะอันใด <laughs> หวังขายอีก
ตั้งกินมันก่อนเพราะปลากระพอพอเดี๋ยวมื้ออื่นเรามาเบิ่งกันว่าเราจะเฮ็ดหยังต่อเนาะทุกคนหลังจากที่เราเสร็จข้าวต้มนี้แล้วเดี๋ยวมาพบกันในมื้ออื่นตอนเช้าเด้อ
เอา
ตอนนี้ก็มาพบกับเฮาอีกครั้งหนึงแล้วเนาะกับตอนเช้านี่ฟ้ายังครึ้มอยู่ตอนนี้ยังพันแจ้งเนาะเพราะว่าเราตื่นก่อนไก่ฮ้องไก่จนว่าขั้นตั้งแต่ต้น <laughs> ตอนนี้อีแม่ก็สิเริ่มมาเอ็ดข้าวปุ้นนำข้าวปุ้นแล้วน้องบอมก็ซอยเนื้อข้าวปุ้นเนาะภารกิจตอนเช้าของเรา อันจะเป็นกลางเพิ่นจะเอาน้ำ น้ำอะไรวะเอิ้นว่าอันเดอร์น้ำอันเดอร์เกาะ
น้ำนัว
เออน้ำนัวของกลางนี่แต่บ่เอากลางใส่เนาะเขาจะเอาแต่น้ำนัว นั่นก็เป็นเครื่องที่ อีแม่ตำก็คือหัวผักบัวขิงเว้ยบ่มีขิงเคยหัวผักบัวและหัวกระเทียม อันจะเป็นปลาที่เราซ้อมเมื่อกี้นี่แหละอีแม่เอามาตำอ่ะ ตอนนี้ก็ฟุดๆหน่อยนึงมีแต่เหือนเขาตื่น <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็นี่ เราจะเอาข้าวต้มไปให้เพิ่นเนาะ ก็คือพี่น้องของน้องยู่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดข้าวต้มแล้วเราก็จะเอาข้าวต้มไปให้เพิ่นและยังบ่ทันได้ไปให้พี่อู้แล้วก็แม่แม่ลาเขายังจะไปให้แม่ลาอันนี้ยังไปให้อาน้อยเขาอยู่เพราะว่าเราเข้ามาในบ้านตอนนี้เราจะเอาไปให้เพิ่นก่อนเนาะ ตอนนี้ก็คืออาน้อยของเราเนาะ
อ่าสบายดี
อ่ะข้าวต้มมาเถอะ
อ่าขอบใจข้าวต้มบุญบาน
เอ็ดน้อยหนึ่งพอได้เป็นบุญ
นะ ขอบใจหลายๆบ่โอ้ย
อาน้อยบ่ได้เอ็ดว่ะ อาน้อยเอ็ดเด้อแดบ
สิได้เฮ็ดอันใดยากลูกอ่ะเอาแต่ลูก
เออ
ได้หอยแต่ต้นตะกันแล้วไปวัดหั่นแหละ <laughs> เออได้สิแบ่งไปใส่บาตรแด่ไปฟ้อนมีนาแด่
เออ
เออขอบใจหลายๆคำนำสู่
เออ ครับเอเอตอนนี้เราก็เอาข้าวต้มมาให้เพิ่นเนาะทุกคนนี่จะมีสองถุงแต่เขาว่าจะเอามาให้เอื้ออู้กับแม่จันแต่แม่จันกับเอื้ออู้เพิ่นบ่อยู่เนาะเฮาคายจะประมาณสวยๆเพิ่นจึงเอามาให้เพิ่นเดี๋ยวเราเอาไปให้เพิ่นอีกถุงนึงก่อน ป้าไฟไหม้หมดแล้วเด้ไม่เฮ็ดแล้วเด้อ เวลาไปซื้อแม่น เวลาไปซื้อ ไปปล้นบาทว่ะ อ่ะข้าวต้มน่ะ ข้าวต้ม ข้าวต้มเอาข้าวต้มมาให้ เอ็ดน้อยหนึ่ง เดี๋ยวเราก็สิเมื่อก่อนเนาะตอนนี้เอาข้าวต้มมาให้เพิ่น
เนาะทุกคนตอนนี้เราก็สิเอาข้าวต้มไปให้แม่จันเนาะอันเพราะว่าเราเฮ็ดน้อยละเราก็จะได้แบ่งอันแบ่งกันคนละน้อยแล้วเราก็จะเอาข้าวต้มนี่ไปให้แม่จันเพราะว่าได้ยินแม่จันว่าแม่จันบ่ได้เฮ็ดอ่าเฮ็ดข้าวต้มก็เลยว่าจะเอาข้าวต้มไปให้แม่จันแล้วเราไปเออไปให้แม่จันซีมบ่แม่นให้กิน
ซีม
<laughs> ละละอัน เราไปให้เพิ่นเทื่อนึงแล้ว เพิ่นบ่อยู่แม่นบ่
แม่น
น้องอยู่เอาไปให้บ่แม่นบอม <laughs> ตอนนี้เราก็สิไปกันอีกเนาะ เอาไปให้เพิ่นเทื่อนึงแล้วเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปในบ้านเดี๋ยวเพิ่นออกมาละเมื่อกี้นี้เห็นเพิ่นละจะเอาข้าวต้มไปให้เพิ่นเลยไป
ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนไอ้อูคำแล้ว
ไปทุกคน โอ้ข้าวต้มข้าวต้มไม่
<laughs> โอ้ ใส่ใส่ตรงหูใหม่ด้วย
เฮ็ดซีม ห้าพันกีบ
<laughs> ใส่
ใส่ห้าพันกีบ เดี๋ยวสิเฮ็ดอันของกินข้าวเช้ายังบ่ได้กินข้าวเช้า
ข้าวต้ม เอสเอฟ
หัก
ซี บ่ได้เอสกิน
ข้าวต้มเอามาซีมเพื่อละน้อยเอาเพื่อผู้ผู้ละน้อยซีม
เทื่อละน้อย
ตอนนี้เรา
นั่งที่กำลังเสียดอันอันนั้นกินข้าว
พี่อูไปเป็นพี่อูกินทำอะไรกินข้าว
ก้อย
ไปตลาดเมื่อกี้นี่มันนี่
เออ
ข้าวต้มหมูก็อันนั้นนะ
ได้ล่ะ
เออใส่พริกไทยลายน้อยนึง
เออเส้นพริกไทยลาดกับแซ่บเลยมันพิเศษหน่อยนึง
เดี๋ยวเราก็ซีเมื่อแล้วเนาะตอนนี้น้อง
อ่าที่เมื่อละ
เออบึ้งเฮายังไม่ได้อาบน้ำมึงนุ่งเครื่องนี่ก่อนแม่
เงินเอ้ยบริเฮ็ดเดี๋ยวเลยเงินเอ้ยน่ะ
เฮาเฮ็ดน้อยนึงเพราะว่าอันเพิ่นมาอยู่เฮือนอันผู้นั้นน่ะย่านคนเพิ่นบอกคนแล้วแบบว่าจะบ่มีอันเดือดต้อนรับหั้นนะละเอ็ดไว้เลย
เงินเอ้ยบริเฮ็ดอันเลยบุบ่มีผู้เดือมาอีก
ไป
เงียบกิ๊บ
มานั้นแล้วก็ไปอินน้ำเฮาเอ้ยเออ
เออเออเออกินข้าวก่อน
เออไปเฮาไปอาบน้ำก่อนเด้อ
ไปกินเองมา โอเค
ไม่จัดไปเสิร์ฟเมื่อกี้นี้เห็นยัง
ไม่จับเดี๋ยวผักเนาเหอะ
เออ
แล้วสิแกงป่าเซตก้อยป่าเอาแกงป่าใส่ผักเนา
แซ่บแท้เนาะ เดี๋ยวเราไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายขอบใจเด้อ
เออ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะเราก็เอาข้าวต้มไปให้เอออู้เมล่าอาน้อยของเราเรียบร้อยละสำหรับที่คลิปนี้เป็นคลิปที่เกี่ยมเครื่องในงานบุญเป็นบุญเล็กๆเนาะบ่ได้เป็นบุญใหญ่เราก็ขอฝากทุกคนเด้อน้องยูจะขอลาไปก่อนฝากคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย